สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มิ้นจะมาแนะนำต้นไม้มงคลที่น่าปลูกไว้ประดับบ้านอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะเพื่อนๆ เขาก็เป็นไม้มงคล เป็นไม้ฟอกอากาศมีความหมายดีนะคะ เราก็ไปทำความรู้จักกับเขากันเลยค่ะ ต้นช้อนเงินช้อนทองนั้นเขาก็จะเป็นไม้มงคล ไม้ประดับที่มีความเชื่อในเรื่องของการช่วยเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านค่ะ ปลูกง่าย นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ เป็นไม้พุ่ม ใบของเขาก็จะมีลักษณะกลม สีเขียวเข้ม ส่วนของใบสามารถงอเข้ามามีลักษณะคล้ายช้อนค่ะ สามารถปลูกไว้ในบ้าน ในโต๊ะทำงาน หรือว่าจะเป็นห้องรับแขกก็ได้ค่ะ ถ้าเราปลูกไว้ในที่ร่มก็สามารถนำเขาออกมารับแดดอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เพราะว่าเขาชอบแสงแดดจัดค่ะ ต้นช้อนเงินช้อนทองนั้นเขาก็เป็นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลที่มีความน่าสนใจอีกต้นหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ ในการรดต้นช้อนเงินช้อนทองนั้นนะคะ เราควรรด 2-3 วันต่อครั้งก็ได้ค่ะ มาในส่วนราคาของต้นช้อนเงินช้อนทองนั้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะความสวยงามของต้นไม้ค่ะ มีตั้งแต่ราคาหลักสิบไปจนถึงหลักพันเลยนะคะ ต้นช้อนเงินช้อนทองนั้นเขาก็เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคลค่ะ เป็นไม้พุ่มที่ดูแลง่ายปลูกไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลที่ไม่ต้องการรดน้ำบ่อยอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ชอบแสงแดดจัด เหมาะแก่สภาพอากาศบ้านเราเลยค่ะ สุดท้ายนี้มิ้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และให้สาระความรู้แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ